สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับยานยนต์ทางทหารสุดล้ำยุคที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครในโลกและถูกออกแบบมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะ นั่นก็คือเรือถังผสมผสานพลังงานอนาคต หรือที่เราเรียกกันว่า Futuristic Hybrid Boat Tank with Flying Energy ยานยนต์นี้เป็นการรวมกันระหว่างความแข็งแกร่งของรถถัง การลอยตัวบนผิวน้ำของเรือและยังสามารถใช้พลังงานบินขึ้นเหนือพื้นดินเพื่อเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ จุดเด่นด้านภายนอกนั้นบอกเลยว่าโดดเด่นและล้ำสมัยมาก ตัวถังถูกสร้างจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์เสริมไทเทเนียมที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ทำให้สามารถทนต่อแรงระเบิดและกระสุนได้อย่างยอดเยี่ยม ผิวด้านนอกออกแบบด้วยลายพรางเฉพาะที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือทะเลทรายเพื่อการพรางตัวที่สมบูรณ์แบบด้านหน้ามีระบบไฟเลดอินฟราเรดสำหรับการมองเห็นกลางคืนพร้อมติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน 360 องศาเสริมด้วยปืนใหญ่ขนาดกลางและระบบอาวุธเลเซอร์ที่สามารถยิงได้ทั้งบนบก ในน้ำและกลางอากาศ เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ Futuristic Hybrid Boat Tank ถือว่าเหนือชั้นอย่างแท้จริง มันสามารถเคลื่อนที่บนถนนได้ด้วยความเร็วสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่ออยู่ในน้ำสามารถใช้ระบบไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้ากับพลังงานไฮโดรเจน เพื่อเร่งความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนท้องทะเลเปิดก็ยังคงมีเสถียรภาพดีเยี่ยม จุดที่ล้ำไปกว่านั้นคือมันสามารถเปลี่ยนโหมดเข้าสู่การบินโดยใช้ระบบ Flying Energy ที่เป็นการเก็บพลังงานพลาสมาในเซลล์เชื้อเพลิงพิเศษ แล้วปล่อยออกมาในรูปแบบแรงขับทำให้สามารถบินขึ้นได้สูงสุด 1,000 เมตร และบินไปไกลได้กว่า 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบควบคุมการเคลื่อนที่เป็นแบบ AI ที่ทำงานร่วมกับนักขับทำให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ แม้ในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนก็ยังสามารถหลบหลีกหรือเคลื่อนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นกว้างขวางและล้ำยุคสุดๆ ภายในออกแบบด้วยที่นั่งเบาะพิเศษกันแรงกระแทก สามารถปรับอุณหภูมิและแรงกดได้เพื่อความสบายของนักขับและทหารที่โดยสาร หน้าจอควบคุมเป็นแบบโฮโลแกรม 3 มิติที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือการเคลื่อนไหวของมือได้ทั้งหมด อีกทั้งยังติดตั้งระบบเชื่อมต่อดาวเทียมสำหรับการสื่อสารและการนำทางแบบเรียลไทม์พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยชีวมิติที่ใช้การสแกนตาแอร์ละลายนิ้วมือเพื่อป้องกันการบุกรุก จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของ Futuristic Hybrid Boat Tank คือความสามารถรอบด้านที่ไม่เคยมีในยานพาหนะใดมาก่อน มันรวมทั้งรถถังเรือและเครื่องบินไว้ในคันเดียวสามารถเข้าถึงทุกภูมิประเทศของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภูเขาสูง ป่าลึกแม่น้ำหรือทะเลรวมถึงสามารถขึ้นบินเพื่อหลบเลี่ยงเส้นทางที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นในการรบและการปฏิบัติภารกิจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ระบบพลังงานไฮบริดที่ผสานไฟฟ้า ไฮโดรเจนและพลาสมายังทำให้ยานคันนี้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอีกด้วยสำหรับเรื่องราคาแม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์กันว่าอยู่ที่ประมาณ 500 ล้านบาทต่อคันซึ่งเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก เพราะไม่เพียงแค่ได้ยานรบแต่ยังได้เทคโนโลยีที่สามารถนำไปต่อยอดใช้กับการกู้ภัย การลำเลียงและแม้กระทั่งภารกิจด้านมนุษยธรรมในอนาคตด้วย เมื่อมองโดยรวมแล้ว Futuristic Hybrid Boat Tank with Flying Energy ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของประเทศไทยในด้านการพัฒนายานยนต์ทางทหารที่ผสมผสานเทคโนโลยีหลากหลายเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทั้งภายนอกที่ดุดันล้ำสมัยสมรรถนะที่เหนือกว่ารถถังหรือเรือรบทั่วไป ภายในที่อำนวยความสะดวกสบายและปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน รวมไปถึงความสามารถพิเศษในการบินที่สร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง และนี่คือยานยนต์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการป้องกันประเทศและสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอนาคตของกองทัพไทยอย่างไม่ต้องสงสัย